ได้
คราวนี้มีแต่กระตอยกับระฆังจ๋า กระตอยเปลี่ยนสี สองแพ ไอ้เหยื่อนกับโป๊ยเซียนช่วยกันทุบให้กระตอยขาด
ความสงบจิตสงบใจของตนให้แน่วแน่มั่นคงอย่าได้หลงไหลไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย อย่าได้เห็นว่าสมบัติพัสถานอันใดในโลกนี้เป็นสมบัติของเราไม่ใช่เป็นของเราเป็นของโลกเขาเรามาอาศัยโลกเขาก็ต้องอาศัยอย่างนี้ เมื่อเรามีปัญญาจนเห็นแจ้งว่าสมบัติทั้งหลายที่มนุษย์หลงไหลอยู่มันเป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นเหตุอะไรอะไรเมื่อมัน มันสุดท้ายมันก็ลงสู่แผ่นดินไม่ว่าผ้าผ่อนทอดสบายอาหารการกิน เครื่องนุ่งห่มอันใดก็ตาม ที่อยู่อาศัยทรัพย์สินเงินทองเรือนสวนแน่นไร่นาบ้านเรือนถิ่นฐานที่มนุษย์สมมติว่าเป็นของเขา ความจริงมันเป็นของแผ่นดิน เวลาอยู่ก็เอาไว้บนแผ่นดินเวลามันแตกดับทำลายไปก็ถมแผ่นดิน อย่าว่าแต่
กระตอยขาดยากกระตอยตัวใหญ่
มีขาสองแขนสองมีตาหนึ่ง ผลที่สุดมันก็ถมแผ่นดิน ไม่มีเหลือไม่มีเหลืออยู่ นี่แหละผู้ปฏิบัติธรรมผู้ตั้งใจปฏิบัติอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดอันใดก็ตาม
ระฆังจ๋า
ท่านไม่ยอมให้มันมาหลอกลวงโกหกหลอก
เต่า
ไม่ถือหน้าถือตา
ไอ้เหยื่อนอยู่หน้าเต่าทุบให้เต่ากระดองแตก
ตัวถือตนไม่ยึดเราเป็นของของเรา อะไรทั้งหมดทำไปตามเหตุปัจจัยนั้นๆไม่ให้ใจไปเป็นทุกข์แทนสิ่งดับไปโลก
สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะก็จะพา
หมึกกล้วยต้องทุบให้ขาด
ใจของเราอยู่ในใจของเราว่า
ไป รับประทาน อาหารเป็นปลาหมึกเป็นๆนะคะอย่างที่เราเห็นนี่คือเป็นภาพจากทางเพจของเขานะคะ
ความตายมันใกล้เข้ามาแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราเดินหนีจากความตายทุกวันนี้
จะมี ปลาหมึกนะคะหมึกหอมหมึก
ให้จำจะว่าเราเดิน
หมึกหอมหมึกกล้วย
กล้วยนะเป็นๆว่ายอยู่ในอ่างในตู้ของเขาเยอะแยะมากมาย
เรานั่งอยู่ก็นั่งรอความตาย
ซึ่งเราก็ อยากกินปลาหมึกแบบเป็นๆแบบนี้แต่ไม่อยากไปทะเลแล้วก็ไม่อยากไปตกนะคะขี้เกียจตกนะคะ
ทำไมจึงว่ารอความตายเมื่อความตายมาถึงเขาแล้ว เราจะไม่ต่อไปได้อีก
เป็นคนที่
ความตายมาถึงเวลานั้น
ชอบกินปลาหมึกซาซิมิมากนะคะ เราก็เลย search หาดูว่าเฮ้ยมันมีร้านไหนอะที่
ซาซิมิ หมึกญี่ปุ่น
และเราจะมานั่งรอความตายเฉยๆไม่เพียรพย
จะได้กินปลาหมึกเป็นๆโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเรือตก หมึกอะไรเงี้ยค่ะที่เคย
หมึกกล้วยอยู่ใกล้
ลงเรือแล้ว
ไกลๆไม่โดน
ก็ไม่ประสบความสำเร็จหลายครั้ง
ให้หมดไปสิ้นไปก่อนนี้
นะคะก็เลย search หาก็เจอร้านหนึ่งเลยนะคะ
ข้อนี้เราต้องมาใคร่ครวญตรวจตาพิจารณาอยู่ในหัวใจของเรา
ซึ่งเป็นร้านที่ นำปลาหมึกเป็นๆมาอยู่ในตู้ได้
อย่าให้จิตประมาทอันจิตประมาทนั้นเรียกว่ามันเยินเล่อเผลอ
ทำให้เราสามารถกินปลาหมึกซาซิมิแบบเป็น
ซาซิมิ
เรอ
เป็นเป็นกินเต็มคำเลยนะคะ
เห็นคนแก่ก็ไม่นึกว่าความทุกข์ในคนเกิดนะเราเกิดมาแล้ว
ก็เดินทางเลยค่ะเราเริ่มเดินทางจากปทุมธานีนะคะ
คนแก่ก็มาเตือนใจของตัวเอง
หมึกซาซิมิอีกตัวหนึ่ง
ว่าร่างกายสังขารนั้นมันยัง
ซาซิมิตัวใหญ่ไอ้เหมือนน่าจะสู้ไหว
เรา ความเจ็บไข้ได้ป่วยความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดขึ้นได้ความตายมันก็มาถึงได้ทุกเวลา เมื่อเป็น
หมึกซาซิมิตัวนี้ขาดไว
อย่าได้พากันประมาทผู้ไม่ประมาทย่อมเป็นผู้เจริญผู้ใดประมาทมัวเมาย่อมเป็นไปเพื่อ
ซาซิมิยังไม่ขาดอีก
มาเวียนว่ายตาย
ต้องหาโป๊ยเซียนมาช่วยซาซิมิไม่ขาดไวๆ
ไม่จบ อยู่ในอาการอันเก่า อันเราทำอะไรต่อมีอะไรอยู่ในโลกนี้เราอย่าเข้าใจว่าเป็นวันมาความรู้เท่าทัน เมื่อรู้เท่าทันแล้วจิตมันก็ไม่ไปยึดไปถือความทุกข์ใดๆมันจะบังเกิดขึ้นก็เพราะจิตยึดถือ
หมึกสาย
ถ้าจิตไม่ยึดถือสิ่งนั้นก็ไม่มีเรื่องทุกข์ ใครจะเกิดใครจะตายเองฝึกพระองค์เองมาตลอดเวลาต่อมาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วจึงได้ช่วยผู้อื่นทีหลัง
ระฆังจ๋ากับกระตอย เริ่มมา ของแปะแปะแปะ ไอ้เหวินทุบให้ของขาด
อันนี้เป็นธรรมเนียมของนักปราชญ์ราชบัณฑิตในทางพุทธศาสนาเป็นเช่นนั้นเมื่อเราทุกคนมารู้จุด
ระฆังจ๋าไม่โดนทุบโดนทุบแต่หอง
ของแล้ว ก็ให้พากันตั้งใจโดยเฉพาะเวลานี้จวนจะออกพรรษามหาปวารณา จิตใจอันใดที่ฟุ้งซ่านรำคาญออกไปภายนอกก็ให้ตั้งใจละ
โป๊ยเซียนมาช่วยหองไม่ขาดไวๆ
ออกไปให้พ้นทุกข์ ให้เหมือนพระพุทธโลกออกพรรษาท่านก็ภาวนาลูกเดียวในพรรษาท่านก็ภาวนาลูกเดียว ใครจะเกิดพระองค์ก็
ระฆังจ๋าไม่โดนแม้แต่ใบเดียว
ภาวนาลูกเดียวใครจะตาย
นอนแต่ของจังๆ
พระพุทธโลกก็ไม่ไปร้องไห้หาใคร
ให้ของขาด
ภาวนาลูกเดียว ใจของเราอะไรอะไรมันจะเกิดมีขึ้น